สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เรามาเดินเล่นกันนะคะ พยายามจะถ่ายจากด้านหลังเนาะ เขาจะได้ไม่มีคนมาว่าให้ <laughs> อันนี้ är du kallt? Inte kallt mycket nu kanske เนาะ อ้าว var är mormor då, pappa? ฮะ ฮะ Du vill inte vänta? โอเค โอเค Vi går sakta ner då bara นะคะ โอ้ เดี๋ยวเราแวะดูนะคะ ร้านนี้เป็นร้านขายดอกไม้นะคะ ปกติแล้ว แต่ว่าเขาก็จะขาย อันนี้พิเศษเสริมนะคะ เป็นเหมือนแบบว่า เอาไว้ห้อยเป็นของรางวัลนะคะ ให้คนที่ชนะนะคะ นี่เป็นคล้ายๆพวง อู้ น่ารักเนาะ cute เป็นสกีนะคะ ทำจากไม้นะคะ สกี คล้ายๆสกีโบราณ น่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆ ร้านนี้นะคะ เออ น้องเมื่อกี้ที่สกีไม้แล้วก็เป็นห่วง เราจะค่อยๆเดินไปช้าๆนะคะ เพราะว่ารอคุณยายนะคะ คุณยายไปดูหอยนะคะ ที่อีก้านะคะ What a den เด <laughs> นนทิ้งนะคะ ป้ายประกาศดูสิ ไม่คิดว่า sweden จะมีใช่ไหม มีค่ะ <coughs> ไม่คิดว่า sweden จะมีนะคะ มีค่ะ ร้านขายรองทงรองเท้านะจ๊ะ อันนี้เป็นรีสอร์ทนะคะ ข้างในสวยมากร้านเนี้ย เราจะต้องถ่ายหลบๆหน่อยนะคะ ไม่ถ่ายเป็นหน้าคนอื่นโดยตรงนะคะ นี่สกีนะคะ ช่วงนี้ก็จะได้ขายของกันเนาะ คนก็จะมาซื้อของกันเนาะ Vill du åka skidor อันนี้ <laughs> ตึกนี้สวยสวยเลยเนาะ Jättefin Den Bara see nu idag. <coughs> Hej, varmt välkommen allihopa. Nu jag ska gå till Vasaloppet. Men nu vi är i Mora centrum. อ่านคุณยายมาแล้วได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม อู้สวยเนาะ สวยเนาะ จะมีการตั้งขายอาหารอะไรกรอบๆแกรบๆกันไปนะคะ โอ้ย ตอนนี้เป็นอะไรเนี่ย มีป้ายแขวนอะไรไม่รู้เนาะ เขาเรียกว่า ป้ายอ่ะ โอ้ ร้านนี้ขายจิวเวลรี่นะคะ คนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะคะช่วงนี้ Det finns många folk här nu i Mora นะคะ ข้างในนี้เป็นศูนย์ของคนที่จะมาสกีนะคะ มาลงทะเบียนกันข้างในเมื่อกี้นะคะ นี่ โอ้ På skidor genom alla tider นะคะ ไม่ใช่จะมาสกีกันเล่นๆได้นะ ต้องลงทะเบียนเสียเงินกันนะ รู้ไหมเพื่อนๆ ร้านกาแฟยอดฮิตนะคะ เขาก็มีเหมือน decoration นะคะ decorate อะไร Vasaloppet นะคะ โอ้ เราใกล้จะถึงนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นรูปปั้นของมูร่านะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ มีที่ของขายของที่ระลึกเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ ของหวานของหนม โอ้ย โอ้ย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  คนเริ่มมากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปดูไปดูเขาสกีกัน <laughs> Det spännande อันนี้วิติตาอินเนฟอุปเฮพักคม <laughs> เพื่อนๆ คนหลายคนเงียบคนเงียบนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน
fjorton och tjugofyra klockan nu. Det är tre minuter kvar.
Heja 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 นะคะ เชียร์ Heja heja เขาสกีมาตั้ง สี่ห้า ชั่วโมงกันกว่าจะมาถึงที่นี่นะคะ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ต้องเชียร์เขานะ อันนี้ไปไหนกันล่ะ <coughs> แม่ก็ต้องมาชมให้ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนจุดไหม อุ้ยคนคุณลุงเออสกีโบราณ สกีโบราณ ไปนู่นแล้วนะคะ
En gammal kvaska.
อันนี้ไว้อันนี้ อุ้ยเดี๋ยวเราไปพักชมนะคะ เบรก go and titta
Hur har resan varit?
a little bit นะคะ ว้าว ไวเดนดอวอลโวนะคะ รถ L นะคะ รถไฟฟ้า Volvo รุ่นใหม่มั้งเนาะ โอ้ว้าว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  <laughs> ป่าค่อยๆเดินมานะยาย <coughs>
Det är viktigt nu att fylla på energidepåerna efter den här resan
ยา ย
på nio mil på skidor.
ยาย <laughs> ยายต้อย หนาวหนาวหนาว นี่นะคะก็จะเป็นเต็นท์ขายของ อะไรเยอะแยะแยะมากมาย โอ้ ตรงนั้นเป็นไอศครีม <laughs> Men vi måste äta mat va kanske ดูนะคะคนก็จะชมเชียร์ måste komma เชียร์ เชียร์เชียร์เชียร์
Nej, det, det är nog mycket kvar till vattnet igen.
โอ้ย น่ารัก lovely <laughs> ตรงนั้นซุ้มสเตเดียม โอ้ย คนเต็มเลยนะคะ ไม่รู้ทำอะไรกันเนาะ ขายอาหารก็มีนะคะ แต่แอฮอทดอก ฮอทดอก
Ja, nu är det ju så här att det är ju skottår i år.
อันนี้ Swedish husman någonting
Och vet du vad det innebär? Det innebär att tjejerna får fria till killarna.
โอ้เบอร์เกอร์ โอ้
Och det har eh, då har jag gjort att just nu här får någon att fria tack.
โอ้
Och Patrik, hur kändes det här när Elin friade?
มัสสัดมอดนะคะ
Det var bättre än att åka. Det var det. Så ja.
Pappa vill äta någonting här? Kanske? Kolla du. อันนี้ เฮ้ๆสวัสดีเพื่อนๆกันแล้วลูก <laughs> ดูอินเตอร์ค่าเลยละฮือ
Nu då, kan jag förlova er? När blir det bröllop?
ตรงนู้นเป็นเส้นชัยนะคะ Vasaloppet โม สีขาวๆนู่น
Okej, men då så.
นะคะ
Det här var väl en överraskning.
เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกรอบก็ได้นะโอ
Du var inte alls beredd på det här.
้
Nej.
อันนี้ฟี นนะคะ
Och hur länge har du planerat det här då? Att han skulle få den här överraskningen vid målgången?
Beautiful Pasta Bolo
Ja, för när det är skottår, det är då tjejerna får fria till killarna.
ใครว่าเจ๊จะมาขายได้ไง ไปดูแล้วตีบอกว่าง อันนี้อีวารสโชค
Du har gått och väntat att han skulle göra det, för han gjorde det aldrig heller.
อะไรสักอย่างนะ คะ บางร้านก็ขายดีจ้ะ Titta igen lite grann.
Ja då, då tycker jag att ni ska ha en trevlig dag och så lycka till i ert framtida äktenskap. Tack snälla. Tack så du ha. En applåd!
Ja, härligt med kärlek. Det kan man aldrig få nog utav. Mer kärlek till världen.
Ja, jag tycker det är häftigt.
Ja, de här grymma skidåkarna
เฮียเฮีย
så vackra spår här, kan som och kranskulla.
Don't go in the hair.
Elsa som går och eh, sprider lite extra kärlek och glädje tillbaka till deltagarna som har skidat så länge och är så nöjda av att ta sig hit.
Ja, det är ju så att eh, nu har vi sett ett frieri här och som sagt var, det finns ju ski-in-vigsel också
อ้าว เหลียวมาอีกทีลูกผัวหายหมดเลยนะคะเพื่อนๆ
här i kyrkan idag.
ทั้งลูกทั้งผัวหาย ต้องไปตามหากันก่อน
Jag har faktiskt rekordmånga i
<laughs> ต้องไปตามหากันก่อน
som har anmält detta. Så att jag hoppas
อ๋อ มีตรงนั้น เดี๋ยวเราปรึกษาหารือกันก่อนนะคะ ว่า ว่าเราจะกินอะไรกันดีนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ Thanks for watching me help me like and <laughs> subscribe too ไม่ทันแล้วนะคะ หายไปกันหมดเลยนะคะเพื่อน Ska du äta någonting วะ ยังไม่เห็นร้านพี่ออยเนาะ อืมขายตรงไหนเนาะ
มันกว้างไม่รู้ เพราะว่าจะเดินมาพอตั้งแรก
โอ้เขามี เดี๋ยวjag tar video liten då.
Ja, de, de vill liksom vidare bakåt bara just nu.
Så jag behöver ha det här.
Ska se om vi får tag på någon som sextiofem här som precis gick i mål och det heter
Verkligen
Henrik Staffan.
optimera för en lång resa.
Kommer ifrån Stockholm.
Eh, kändes så enkelt.
Stockholm. Hur var din dag i Vasaloppsarenan?
Och sen började ryggen mer och mer. Och sen när, när vi då kom till Risberg och jag var tvungen att börja diagonala upp backar.
Det Men skönt att komma över.
Jag grät av smärta nästan den högg till liksom. Det var, det var så
Dåliga skidor. Vad, vad hade du under då?
hemskt. Jag är så less på det här. Det, jag är på riktigt, håller ju på att bli idrottsinvalid liksom.
Och döpte man om? Ja.
Det är
Flera gånger lät det så.
jätte, jätte.
Vad är det som lockar att åka öppet spår då? Nio mil skidor?
Lyssna på deras dåliga bortförklaringar.
Några andra utmaningar på gång?
Jag såg inte människor igen.
Kanske kommer tillbaka nästa år, jag vet. Tillbaka nästa år. Cyklar och springer eller någonting?
Ja,
Jag ska göra
Thank you for watching me. Thank you very much.
Men om vi går inte så kanske kommer tillbaka och cyklar och springer i sommar.
Uh, if you like my video, please help me to s- like and subscribe too. And we see in next clip. Thank you very much. I will find something to eat soon. Thank you for watching. Thank you. อ่าน้องอันนี่ น้องอันนี่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ ลากันไปกับบรรยากาศนะคะ ชิคๆนะคะ คนเยอะๆ คนเงียบๆ คนนักหลายๆ นะเจ้าเพื่อนๆ นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย เฮโด